พรุ่งนี้วันอะไรครับวันที่ 16 แล้วใช่ไหมครับวันแห่งความหวังเช้าเช้าแบบนี้ผมกับคุณเหมือนฝันก็ต้องมีสิ่งดีๆมามอบให้คุณผู้ชมเหมือนกันนะเอาโชคเอาลาภมาฝากนะครับ
ค่ะ ค่ะ มอบให้ตัวเองด้วย
ที่ปราจีนบุรีครับคุณผู้ชมชาวบ้านเขาฮือฮามากเลยครับเพราะว่าไปเจอเต่ากระดองสีทองครับแล้วสังเกตดีๆเนี่ยกระดองของเต่าคล้ายกับพระสมเด็จอีกด้วยครับ
อืม
เลข5ชัดแจ๋ว นี่อันนี้ก็แมนนี่ก็แมน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อยู่ที่จินตนาการของแต่ละคนด้วยเห็นเป็นเลขอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับที่เห็นคือเจ้าเต่าสีทองกระดองคล้ายกับพระสมเด็จ7ชั้นวัดเกศไชโย
ค่ะ โอ้โห7ชั้นวัดเกศไชโยด้วยนะ
ผมไม่ได้พูดเองเจ้าของเขาบอกมาอย่างนี้นะพิมพ์นิยมซะด้วยแปลกและก็สวยงามสมบูรณ์มากเลยนะครับแล้วสังเกตดีๆเนี่ยที่กระดองของมันเห็นเลขชัดเลยเจ้าของคือคุณภัทรกรหรือว่าเจ๊นกครับเจ๊นกบอกว่าเจ๊นกเนี่ยอายุ55
อืม
ปีนะ
55นะ
อยู่บ้านเลขที่ 555/55
เฮ้ยอะไรมันจะ5เยอะขนาดนี้
เป็นข้อมูลต้องให้กับคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
หมู่ที่ 9 ที่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับคือได้เต่าสีทองตัวนี้มาจากชาวบ้านเอามาขายเจ๊นกปกติเป็นคนชอบทำบุญปล่อยเต่าอยู่แล้วแต่เต่าสีทองตัวนี้รู้สึกมีความแปลกคือกระดองคล้ายกับพระสมเด็จครับคือเชื่อว่านี่เป็นโชคลาภเลยเป็นโชคลาภนำมาให้กับตัวเองและครอบครัวเลี้ยงไว้ก่อนแล้วพอดูที่กระดองเนี่ยเห็นตัวเลขอยู่เต็มกระดองอีกด้วยก็บอกว่าเดี๋ยวงวดนี้เลยจะเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยไปลองเสี่ยงโชคซะหน่อยครับ
อ่า
นี่เห็นไหมออกมาแล้ว
เขามีความแปลกยังไง
โอ้สวยเขาสีเหลืองทองแล้วเขาแบบเราคุยด้วยเขาก็เหมือนจะคุยนะเนี่ย
อืม
เขาจะไม่หดหัวปกติแล้วเต่าเขาจะหดหัวหนีไม่คุยกับเราอย่างนี้นะ
อืม
นี่ดูดิดูดิกระดองก็ไม่มีชำรุดขาเล็บ สวยทั้งหมด
อืม
แล้วก็เลข5เยอะมันตรงกับบ้านเลขที่
นะ เลข5เยอะตรงกับบ้านเลขที่ตรงกับอายุด้วย
เต่าดาราสู้กล้องไง
อ่ะ ค่ะอ้าวเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะออกมาเป็นอะไร
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ